สวัสดีครับ วันนี้ฮะจะมาเปิดกล่องครับ เป็นกล่องของ Daka Manchester City นะฮะ Top Audience นะฮะอาจจะผิดต้องขออภัยปี 2024/25 นะครับ กล่องนี้นะครับ ก็เลยจะมาเปิดกันนะครับ กล่องนี้เราจะ ลุ้นอะไรบ้างก่อนที่จะไปลุ้นอะไรบ้าง <laughs> ที่เปิดเนี่ยคือดูสภาพกล่องนะ ได้มาโอ้โหมันค่อนข้างจะยับเยินนิดนึง ผมเลยแบบอ่ะเอามาเปิดเสียงดูแล้วกันนะ เลยแบบ ลองลุ้นดูฮะ ไม่รู้ว่าการ์ดข้างในจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ดูสภาพกล่องว่าโอ้โหตอนแบบ แกะวัสดุออกมาแบบโอ้โหเสียวมาก จะไหวไหมเนี่ย นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะอ่ะกล่องนี้ลุ้นอะไรฮะ กล่องนี้เนี่ย การันตี3ใบรันนะครับ ก็คือ ควรที่จะ3ใบรันนะคือควรที่จะแบบอย่างในกล่องนี้ควรที่จะมี3ใบรันนะครับ แล้วก็ลุ้นใบรันต่ำสุดนี่ก็คือ วันวันเลยก็คือทับ1นั่นเองนะครับนะในกล่องนี้ แล้วก็มีลุ้น ลายเซ็น นะครับ รวมไปถึงพวกชิ้นส่วนผ้า นะครับนะมีลุ้นนะ มีลุ้นแต่แบบไม่ได้การันตี นะครับ แต่การันตีใบรันแน่ๆในกล่องนี้นะครับนะก็ซึ่งควรจะเป็น3ใบรันด้วยนะครับ แล้วก็ กล่องนี้มีทั้งหมดน่าจะ24นะ24 24การ์ด24ใบนะครับก็มีทั้งหมด6แพ็คนะครับ4การ์ด per pack นะ แล้วก็6แพ็ค per box นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันฮะ กล่องอย่างที่บอกนะฮะ มันค่อนข้างที่จะยับนิดนึง ผมก็เลยแบบผมไม่เอาจำหน่ายดีกว่า เปิดไหนๆก็เปิดเลยแล้วกันนะ ลองลุ้นดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะ มีกล่องของ Daka นะครับนะ Daka ของ ทางประเทศจีนนะครับนะก็ น่าจะมี รุ่นนี้เนี่ยในไทยคืออาจจะไปแบบรุ่นของ Daka จะมีแบบ Daka แบบทีมอื่นอาจจะมีการเปิดกันบ้างเนาะนะครับอาจจะได้เห็นกันบ้างนะอันนี้ลองดูครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไข่นะและได้ลายเซ็น หรือชิ้นส่วนผ้าไหมในกล่องนี้ซึ่งไม่การันตีแล้วก็ดูใบลานว่าเป็นใครครับเผื่อโชคดีได้วันละวันนะ มันกล่องบุบมางี้อ่ะเผื่อจะได้ เดี๋ยวเรามาลุยเลยด้วยฮะ แกะซีลแล้วนะกล่องอยู่ใน ซีลมานะครับ โอเค ปึ๊บ ลุยฮะลุย มาลุ้นนะหวังว่าข้างในจะไม่ได้เสียหายนะถ้าเสียหายก็จะ fail นิดนึงนะแค่นี้ก็ fail แล้ว <laughs> แกะกันเนี่ย โอเคอ่ะ นี่นะครับเนี่ยไม่มีเบอร์ไม่มีอะไรนะ มีอะไรไหมไม่มีอ่ะในสภาพกล่องเป็นประมาณนี้ แล้วค่อยมานับซองกันแล้วนะ หมดเรียบร้อยกล่องโอเค อ่ะไม่ได้มีอะไรมาก โอ้ อ่ะ ไว้นี่กันนะข้างหลังนี่อะไรแล้วกันนะ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะครับ ดูนะ อึ๊บ มีอะไรไหมเช็คก่อนโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ มา Daka Manchester City ลุยกันครับ ซองที่1นะ ทุกทีเนี่ยจะเคยเปิดแต่แบบพาดินี่ท็อปอะไรเงี้ยเนี่ย Daka เป็นครั้งแรกเลยที่เปิดนะฮะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ <laughs> ผมไม่เคยกันนะเดี๋ยวให้ดูว่าการ์ดจะ ออกแบบแบบสวยงามมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะฮะ ปึ๊บ โอเคมาแล้วโอ้ KDB นี่ใบแรกนะเบสนะอย่างเงี้ยเรียกแบบใบเบสนะ เควินเดอะบอยฮะ ข้างหลังมีอะไรไหมอะ ไม่รู้ฮิตมันอยู่ใบไหนใบสุดท้ายหรือเปล่า หรือไม่ใช่อ่ะลองดูก่อนผมไม่เคยเหมือนกัน ซาวินโยฮะ ซาวินโย ให้ดู รูปร่างหน้าตากาเป็นแบบนี้นะ Daka นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเบสอีกใบหนึ่งคูซานอฟนะคูซานอฟ แล้วก็ใบหนึ่งอะไรฮะเนี่ย ออกไปที่ กวาดิโอนฮะชัตโก้กวาดิโอน ด้านหลังไม่ได้มีอะไรนะ ใบเบสก็เหมือนแบบ feel แบบเหมือนใบกระดาษนะ เหมือนแบบใบกระดาษของ พวกอะไรนะดอลลัร์พาลินี่ไหม feel จะประมาณนั้นน่ะ อ่ะซองที่สอง ตรงนี้เราไม่รู้ว่าฮิตมันจะเป็นแบบอะไรยังไงบ้างไงไม่เคยเหมือนกัน <laughs> ซองที่สองนะฮะก็มาด้วยครับมามูสฮะนี่ฮะมามูส โอ้มีวิ่งวับวิ่งวับน่าจะเป็นแบบเหมือนไอ้นี่เนาะ ใบรันมั้งเนาะ นะอยู่ใบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ อยู่ใบที่3นะแล้วก็เจมส์แม็คคาที่ฮะแม็คอาที่นะ นี่ได้แต่ย้ายไปอยู่ไหนนะ เบรนท์ฟอร์ดปะหรือนอตติงแฮมฟอเรสต์ ใบสุดท้ายเป็นฟิลโฟเดนฮะฟิลโฟเดน เดี๋ยวเปิดดูก่อนแล้วกันนะเพราะว่าน่าจะเป็นใบ run แหละ มันจะมีทั้งหมดอยู่3ใบ run นะ ตามหลักนะครับเรามาลุ้นกันก่อนนะจะได้เห็นว่าหน้าตาเป็นไงเฮ้ย ผมจะบอกมันมีออกเป๊ปด้วยนะเป๊ปกวาร์ดิโอล่ามีด้วยนะ <laughs> เอ้ยทรงแบบนี้เป๊ปหรือเปล่า เฮ้ย อ้าวเป๊ปกวาร์ดิโอล่าฮะเป๊ปมาครับผมโอ้โห ได้โค้ดมาเลยนะฮะ แมนซิตี้ฮะ ร้านเท่าไหร่ดูสิ ทับ199โอเค079/199นะเป๊ปนะ สวยดี อ่ะขออนุญาตใส่ sleeve ไว้ก่อนแล้วกัน สวยงามสวยงามสวยงาม เป๊ปกวาร์ดิโอล่านะร้านสูงหน่อยนะทับ199นะฮะนี่นะ เพราะว่ามันมีออกแบบร้านต่ำสุดก็คือแบบ one of one อะคือต่ำสุดแล้ว ตั้งของอีกเนี่ย อ่ะประมาณนี้ โอเค ผ่านไป2ซองนะครับ1ใบ run มาแล้ว1ใบ run นะ แยกๆไปแบบน่าจะเป็นแบบ insert มั้งอันนี้ไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะไปต่อ ซองที่3นะครับซองที่3นะ1ใบ run มาแล้ว นะออก เป๊ปซะด้วย มา KDB ฮะเควินเดอะบอยนะฮะซึ่งตอนนี้ย้ายอยู่นาโปลีแล้ว นี่อันนี้อะไรไปเนี่ย ส่วนใหญ่ใบฮิตน่าจะเป็นใบที่3เนาะใบที่3น่าจะเป็นใบฮิตเอาไปดูใบเบรกก่อนอันนี้เป็น นาธานาเก้ฮะนาธานาเก้ไม่ได้มีอะไรมากอ่ะ KDB ไปที่เอเดสันนะฮะประตูนะตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่นะ ตุรกีอะเฟนิบาเช่หรือเปล่า แล้วก็อันนี้ใครเอ่ย ออกไปที่อาคันจี้นะฮะ มานูเอลอาคันจี้นะฮะ ใบนี้ไม่ได้แต่ว่าเรียกว่าอะไรอะนะแต่สวยดีนะ นะครับเป็นแบบเป็นลายนะเป็นลาย สวยๆสวยๆอ่ะ มานูเอลอาคันจี้นะ ใส่ sleeve ก่อนแล้วกัน อ่ะผมว่าเราตั้งโชว์แล้วกัน โอเคนะแบบเหมือนแบบแต่ละซองเนี่ยเหมือนน่าจะมีแบบใบ insert นะน่าจะเรียกเป็นแบบใบ insert 1ใบ นะ ผ่านเป็น3ซองแล้วครึ่งทางแล้วก็เหลืออีก3ซองนะครับอามาซองที่4ซองที่4นะ ซองที่4รูเบนดีอาร์ฮะ น่าจะอีกหนึ่งใบละนะเดี๋ยวใบนี้ผมยังไม่เปิดแล้วนะเก็บไว้ก่อน โอ้เป๊ปมาอีกหนึ่งใบครับเป๊ปเป็นแบบ ใบเบสนะใบเบสเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะ ปุ๊บ เอาโอเค ปุ๊บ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  เอดิสันนะฮะ สันนะ อันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปลุ้นเอาใบ เรียกว่าอะไรนะใบลันโอ้ยลืม ซองที่5นะครับซองที่5นะจะมีเซนออกกับเขาไหมเนี่ยโอ้ซองนี้เหนียวจังเลย ขออนุญาตตัด ก็ฉีกง่ายๆนะ ปึ๊บ ใครครับเนี่ย ออเตก้านะ อันนี้น่าจะเป็นใบลานอีกหนึ่งใบนะสุดท้ายละ อีกายคุโดกัน โอเค แล้วก็นิโก้กอนซาเลสครับอีกอันหนึ่งน่าจะเป็นแบบรันน่าจะมา3ใบครบแล้วเนาะ แล้วก็ซองสุดท้ายจ้า จะมีเซนเซนไหม นะฮะมันไม่ได้การันตีอ่ะมันแค่บอกว่ามันมีโอกาสที่แบบออกลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ย มันแค่แบบไม่ได้การันตีอะไรเงี้ย โอเค รูเบนดิอาร์ฮะ ดูงอน่าจะงอจากที่นี่แน่เลย เห็นไหม ที่มันน่าจะโดนทับมาอะไรเงี้ย จะได้อ่ะ มันคือแบบ มันทุกคนส่งอะเนาะ แล้วก็อันนี้ครับโรดี้ ใช่ไหม แล้วก็ ออเตก้าครับออเตก้าอีกอันนึงน่าจะเป็นใบอะไรอ่ะ มันวิงวิงวับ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 วิงวิง ลองดูรู้แล้วกันเนาะอีกอันนึงสองอันนี้น่าจะเป็นแบบรันและอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรหรือรันใบนี้ด้วยนะ เรามาดูดีกว่าครับเป็นอะไรฮะ ไปที่รูเบนดีอาร์ฮะรูเบนดีอาร์นะ เห็นไหม เห็นที่ภาพกล่องนี้มันทับมานี่นะครับนี่นะ เต็งเลย โอเค ข้างหลังเป็นรันครับทับ149นะ07/149โอ้โห เสียดาย อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไร ทับ149ครับผม รูเบน ดิอาสนั่นเองนะฮะ อ่ะ ตามใบที่2อันไหนดีผมว่าเอานี้ก่อนแล้วกันเนาะเก็บไว้ หรือว่ามันจะมีเป็นใบพิเศษอันนึงอันนี้เป็นสีฟ้านะฮะสีฟ้านะ ดูหัวก่อนแล้วกัน ใครครับเนี่ย ใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ยเป็นอ๋อจอชโก้กวาดิโอนนะฮะเป็นโอ้เป็นแบบ ใบ insert ธรรมดาไหม ไม่ run นะไม่ run นะฮะ นี่นะจอชโก้กวาดิโอนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ รีบไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นใบ run แล้ว น่าจะเป็นใบ run แล้วนะ โอ้แต่เซ็นไม่น่าไม่ออกนะ Manchester City ครับนะครับเพราะว่ามีทีมเดียวของซิตี้เนาะ หัวอย่างงี้ ใครครับเนี่ย อาคันจี้เหรอ น่าจะใช่นะออกไปที่อ๋อเบเนโตซิลวาครับผม เบเนโตซิลวานะฮะ run ทับเท่าไหร่จ๊ะทับ149โอเคนะฮะ22ทับ149อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับเบเนโตซิลวานั่นเองฮะ การ์ดกับ product ของ Daka ก็สวยๆดีนะ นี่มันแบบ มีใบเนี้ยน่าจะดูแบบท้ายๆอ่ะ ใบอื่นผม recheck มันไม่มีไง เดี๋ยวลองดูนะผลประกอบการนะผมแยกก่อนใบ run ทั้งหมดอยู่3ใบ แล้วก็ insert โดยประมาณinsert แต่ละแพ็คก็อีก3ใบ ก็เป็น อย่างละ3 3ก็6พอดีเนาะแล้วก็ base card ประมาณนึง เนี่ย base card ก็จะประมาณนี้มีเป๊ปนะได้เป๊ปใส่ sleeve สวยๆไว้ นี่นะครับ base card ก็จะได้มาแบบ ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยแล้วกัน เนาะนี่นะฮะ base card สวยงาม นะครับแล้วก็มี insert ก็จะมีใบนี้ฮะอาคันจี้นะฮะกวาดิโอนะ2ใบนะฮะซึ่งไม่ run นะ แล้วก็มีใบ run นะฮะรูเบนดีอาร์ต นะครับทับ149 07ทับ149 1ใบ แล้วก็เป็นแบร์โตซิลวานะฮะ ทับ149อีก1ใบนี่นะครับแล้วก็เป๊ปกวาดิโอล่าฮะทับ199ป่ะทับ199อีก1ใบนั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้ก็คือว่า1กล่องการันตี3ใบ run นะฮะก็ สวยๆนะคือการ์ดก็โอเคอะวิ่งวับวิ่งวับดีนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเปิดกล่อง Daka นะก็ลองดูครับเล่นๆนะฮะไม่เคยเปิดมาเหมือนกันนะก็ถือว่า โอเค ถูกใจประมาณนึงผมชอบใบนี้ ทีนี้ผมเปิดแล้วผมรู้ชอบใบนี้ชอบโกดิโอล่ามาก สวยงาม นะเดี๋ยวไปหา top roll ใส่ให้เรียบร้อย นะครับสวยเป็นใบ run ไง เป๊ปกำลังเครียดเลย ลูกทีมได้ไม่ได้ดังใจอะนี่ฮะ สวยนะก็โอเคนะครับนะทำค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ฮะประมาณนี้เนาะ นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิว นะครับการนักฟุตบอลนะอีกนะครับเป็นใบ run บ้างบางทีเดี๋ยวมาเปิดเป็นกล่องอะไรเงี้ยนะครับถ้ามีโอกาสเนาะไงก็ ฝากไว้ด้วยครับนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับอ่ะก็ไว้พบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าครับลุ้นกันว่าจะเป็นอะไรนะฮะอ่ะส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ